อ่านี่เหรอ เนี่ยนะ
เอ้ย Sorry
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไทเปไต้หวันนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ปกติเวลาคนไทยมาที่ไทเปก็จะไปพักกันที่ย่านซีเหมินถูกต้องไหมครับ เพราะว่าใกล้กับถนนคนเดิน ximending นั่นเองนะ แต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ เราเนี่ยมาพักย่านซื่อหลินนั่นเองนะครับผม ซึ่งโรงแรมที่เราพักเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกต้องหรือเปล่านะครับ Boutech Jiantan Hotel นะครับผมซื่อหลิน Night Market เนี่ยสามารถเดินได้ประมาณ สิบ นาทีนะครับผมอยู่ใกล้มากๆ ที่ผมตัดสินใจมาพักตรงย่านเนี้ยมีเพื่อนคน local ที่เนี่ยนะครับ ที่เราจะไปเจอเขาในวันนี้นะครับเขาเป็นคนไต้หวันมาเปิดสตูดิโอสักเนี่ยที่เมืองไทย Endless Tattoo นั่นเองนะครับ อยู่แถวแถวพระรามเก้านะครับ เป็นสตูดิโอคาเฟ่มีคาเฟ่อยู่ในตัวเป็นสตูดิโอสักอลังการมากๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ซื่อหลิน Night Market เรียบร้อยนะครับ ในช่วงเวลาที่เรามาตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นใกล้ๆทุ่มหนึ่งแล้ว คนน่ะก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ โชคดีที่แบบว่ามันอยู่ใกล้โรงแรมเราอะเราจำได้ว่าครั้งที่แล้วมาเนี่ยคนแบบต่อแถวจะกินอะไรมันจะค่อนข้างแบบวุ่นวายมากๆนะ นี่คือข้อดีที่แบบว่าพักใกล้ๆกับซื่อหลิน Night Market เนี่ยมัน ก็เหมือนมาก่อน early อะมาก่อนคนอื่นเขาก็รีบมากินกินกินร้านที่แบบว่าจะต้องต่อแถวก็ไม่ต้องต่อแถวอะไรประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจที่เราแบบว่าเอออยากกินบ้างนะครับ ฮะ
เผ็ดหวานหวาน
อ่ะเหรอ อืม
เผ็ดฉ่ำอ่ะ
ตัวเห็ดมันอร่อยที่ตัวเห็ดอยู่แล้วนะ เนาะ ก็ร้านนี้แนะนำครับ สมควรมาลองดูสักครั้งหนึ่ง จะบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ขนมที่มันเป็นแป้งปั้นแล้วก็เหมือนเป็นถั่วบดอันเนี้ยอร่อยมากเลยนะครับ ครั้งที่แล้ว เรามีโอกาสได้กินที่ตลาดเหอเหลานะ อร่อย
เล่าหู
เออตลาดเล่าเหอใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราลองกินที่นี่ดูนะครับ สักหนึ่ง ไหนมาลองเซ มันเป็นแป้งแบบว่านุ่มๆแบบ กินแล้วมันแบบเต็มปากเต็มคำข้างในมันจะเป็นงาดำด้วย อืม อร่อย แต่ที่ที่เราเหอของป้าคนนั้นอะอร่อยกว่า ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วสังเกตนะครับ เราเดินผ่านมา จน ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของหลังตลาดเนาะ เรามองกลับไปนะ ตอนนี้คนแน่นถนนละ นี่คือร้าน Endless Tattoo สาขาไทเปนะครับผมที่ผมบอกไว้นะครับว่า เพื่อนผมที่เป็นช่างสักนะครับ ที่เขาเป็นคนที่นี่นะครับ ที่แนะนำเป็นคนแนะนำให้เรามาทริปนี้ในครั้งนี้ให้เรามาพักที่ซื่อหลินแถวนี้เลย แต่วันนี้เขาไม่อยู่นะครับเขาอยู่ที่งาน Exhibition วันนี้เขามีจัด Tattoo Fest ที่เอ่อ New Taipei เอ่อ Exhibition Hall นะครับ ซึ่งห่างจากที่เนี้ยไปเมื่อกี้เรา search แล้วตอนแรกเราว่าเราจะไปอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้เวลาเนี่ย หนึ่งชั่วโมงกว่าต้องนั่งรถไฟฟ้าแล้วไปต่อรถบัสอีก ซึ่งถ้าเราไปถึงที่งานก็จะปิดพอดีก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ไม่ไปนะครับ เขาจัดอีกวันหนึ่งเดี๋ยวถ้าไงวันที่เขาเลิกจัดงานแล้วเดี๋ยวเรามาเยี่ยมเยียนเขาในวันที่เขามาเปิดร้านปกติดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเราเดินเล่นแถวๆรอบๆบริเวณตลาดซื่อหลินเนี่ยจะบอกว่ามันมีนอกจากที่เป็นส่วนที่มีของกินมีอะไรแล้วเนี่ย ถ้าเราลองเดิน หาซอยทะลุไปอีกเรื่อยๆนะ จะบอกว่ามันมีบาร์ลับมีอะไรต่างๆที่น่าสนใจ มากมายเลยนะ คุณหน่อยว่าไง มีร้าน music เหรอ ร้านนี้ อุ๊ย น่าสนใจนะ ฮัลโหล โอเค ร้านนี้น่าสนใจนะครับ มี live music แบบเป็นอะคูสติกเบาๆนะครับ เราก็เลยมาลองกิน ผมสั่งจินไปหนึ่งแก้วเป็น local gin เป็นจินกับโทนิกนะ เดี๋ยวคุณหน่อยลองสั่งเป็นค็อกเทล เขาก็แนะนำไว้นะครับว่าเออสำหรับคุณนะ ประมาณนี้นะ เป็นค็อกเทลอะไร
ว่าเชอรี่
เชอร์รี่นะ ส่วนผสมก็จะมีจินแล้วก็มีชาอูหลงอะไรประมาณนี้นะ เป็น jasmine ด้วยอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับสำหรับร้านนี้ ถ้าเกิดไม่ work เราก็เดินต่อไปร้านอื่นแค่นั้นเอง แต่บรรยากาศโอเคนะ เย็นดีนะครับ ช่วงนี้นะไต้หวันคือร้อนนะ เดินเดินไปก็แอบเหงื่อแตกเหมือนเมืองไทยอยู่เหมือนกันนะ เออ ก็ แนะนำว่าพอฝนตกอะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็คือ เนาะมันอบอ้าวเหมือนเมืองไทยเลย อ่า Simple Bar นะ อยู่ติดกับ Endless Tattoo เลย <laughs> ติดกันเลยหาไม่ยากนะครับ อ่าโอเค this gin tonic โอเค cheers cheers
หอมแบบเปรี้ยว
อืมยังไม่ทันกินเลยคือกลิ่นชาเด้งขึ้นมานะ เป็นชาแบบชา ก็คือเป็นแบบ ก็เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่มันมีความส่วนผสมของความเป็นชาเนาะแล้วเป็นชาอูหลงก็ฝาดตามท้าย ไม่อันเนี้ยไม่เปรี้ยวไม่หวาน ก็คือคุณหน่อย
ๆไม่ชอบหวาน
ไม่กินหวานอยู่แล้ว มันจะเลี่ยนก็ค็อกเทลส่วนใหญ่มันจะมันชอบหวานเนาะแต่นี่คือเป็นแบบฝาดอะแล้วก็มีมีจินผสมด้วย
เปรี้ยวอันเนี้ย หวาน
ก็จะหนักหนักหนักด้วยจินนิดนึง อย่ากินเยอะนะ
เมานะ
<laughs>
แอลกอฮอล์แบบแรงมากเลยค่ะ
โอเค ร้านเมื่อกี้ก็ถือว่ากันเองมากนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพนักงานเนี่ยค่อนข้างพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็
ใช่
เรียกว่าอะไรอ่ะ มาพูดคุยกับเรา เราถามอะไรก็เขาก็พยายามเนาะพยายามคุยกับเราอยู่พอสมควรนะครับ
entertain
เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งที่เราลอง search ดูนะเขาบอกเหมือนเป็นไวรัลอยู่ใน TikTok อยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะ ร้านนี้นะ เป็นร้านแบบว่าคอนเซ็ปต์ชัดเจนเลยเหมือนเป็นแบบการไปแคมปิ้งนั่นเองนะ ชื่อว่า Noob Tent Noob Tent นั่นเองครับบรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ ก็แอร์เย็นด้วยฮะ จะบอกว่าร้านนี้นะต้องจองนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อไม่สามารถ walk in เข้ามาแล้วมีที่นั่งได้เลยนะครับ ค่อนข้างจำกัดนิดนึง แต่ว่าพอดีก่อนที่เราจะไปร้านแรกเมื่อกี้นะ เราเดินผ่านมาก่อนแล้วไอ้ Noob Tent เนี่ย แล้วเราก็เลยเดินเข้ามาจองคิวไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้มามีที่นั่งของเรานะครับ ที่นั่งก็เหมือนแคมปิ้งเลยเขาก็เอาพวกอุปกรณ์แคมปิ้งมาตกแต่งเป็นอุปกรณ์ส่วนใหญ่ในร้านเลยนะครับผม คนก็จะมานั่งคุยกันฟังเพลงชิลๆที่เปิดจากร้านนะครับ ไม่ได้คึกคืนอะไรมากมาย เน้นชิลแล้วก็มีค็อกเทลน่ารักน่ารักนะ เป็นเมนูพิเศษพิเศษของทางร้านอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้มีดนตรีสดด้วยนะครับ เน้นมานั่งคุย เน้นนั่งชิลนะครับสำหรับใครอยากมา hang out ในย่านซื่อหลินก็แนะนำร้านนี้อีกร้านนึงนะครับผม Noob Tent นั่นเองนะครับ
อืม
โอเคค่ำคืนนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราต้องขอตัวไปพักผ่อนแล้วเพราะว่าพรุ่ง
กี่โมงละ
ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มครึ่ง
ไม่ใช่
เอ้ยเวลาที่ไทยสามทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง
อ๋อโอเคเวลาที่ไทยอ่ะช้ากว่าที่ไทเปหนึ่งชั่วโมงเนาะเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อเนี่ยฝากติดตามกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
มาแล้วตายแล้ว โอเค จะบอกว่าสวัสดีเช้าอีกวันหนึ่ง วันนี้เราก็ไม่ได้มีแผนอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันที่ ximending กันนะครับผม โดยการนั่งรถเมล์ โอเค
แต่ว่า
แล้วไงต่อครับ
ถ้า ถ้าสมมติว่าเราจะไม่ต้องขึ้น เอ็ม อาร์ ที ก็ได้เราเดินต่อไปอีกนิดนึงเพื่อที่เราจะไปต่อรถเมล์ก็ได้
แล้ว ต่อรถเมล์อีกรอบหนึ่งก็ได้
อืม ไปอีกหกหก stop อ่ะ
นั่งรถเมล์ไปอีกหก stop จากนี้เท่ากับว่า
อืม ก็ไปจะไปถึงตรงนั้นพอดี
ไปถึงที่ซีเหมินพอดี
ค่ะ
โอเควันนี้คุณหน่อยเป็นไกด์ให้นะคือจะบอกว่าเราสองคนเนี้ยไม่ค่อยชอบขึ้นรถไฟฟ้าเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ชมวิวนะพวกรถไฟใต้ดินมันจะอยู่ใต้ดินแล้วส่วนใหญ่แล้วกันเนาะแต่พอได้นั่งรถเมล์ว่าวิสัยทัศน์ในการมองเห็นชมวงชมวิวชมเมืองเขาแบบว่ามันมันเต็มเต็มตามากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียตรงที่แบบว่าอาจจะจอดหลาย stop แล้วก็ใช้เวลามากกว่าพวก รถไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นเนาะก็แล้วแต่สะดวก โอเคในที่สุดเราก็มาถึงที่ ximending เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นซีเหมินวอล์กเกอร์ถนนคนเดินที่ ชาวไทยนะครับรู้จักเป็นอย่างดี เรียกว่าผมมาที่ไทเปทีไรก็จะต้องมาตรงนี้ทุกครั้งนะจนแบบว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วอะเดี๋ยวเราไปหา อะไรทานกันในมื้อ มื้อเที่ยงนะวันนี้นี่ก็คือซีเหมินในช่วงกลางวันนะ คือคนก็จะไม่เยอะมากและอีกอย่างหนึ่งในช่วง ที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่แบบอากาศเหมือนเมืองไทยเลย ร้อนเหมือนเมืองไทยแล้วคุณหน่อยจะกินอะไรอะ
เออไปจะไปกินฮอตพอต
เพราะว่า จริงเหรอกลางวันไม่แน่ใจว่าร้านมันจะเปิดแบบมันยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้มีคำสั่งจากคุณคุณพ่อด้วยจากทางบ้านว่าเออมาช้อปปิ้งรองเท้าหน่อยหนึ่งเราก็เลยนึกถึงว่าต้องมาซีเหมินนี่แหละเพราะว่า รองเท้าที่ไต้หวันเนี่ยถูกที่สุดแทบจะแบบว่า ไม่ว่าจะไปในประเทศไหนในแถบบ้านๆเราก็ตามนะ เออ
สวัสดีเขาด้วยแบบ
อืม ขนมของไต้หวันเยอะมากเนาะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้ที่เป็น pineapple cake เค้กสับปะรดนั่นเองนะ ก็คือไม่ว่าจะไปหัวมุมไหนตรงไหนก็ตาม โดยเฉพาะในไทเปเนี่ยเรียกว่ามีขายหมดอะแล้วก็ต้องเลือกร้านที่มันแบบว่าดีๆหน่อย พอดีร้านเนี้ยเขามีแบบ มีให้ชิมเราก็ได้ลองชิมดู มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เราแบบว่าลองซื้อหลายๆร้านแล้วเราก็ไปทำรีวิวดูนะครับประมาณแบบสี่ห้าร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีร้านที่ใช้ได้กับร้านที่ใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนาะแล้วราคาก็จะมีความแตกต่างกันไปพอราคาถูกแน่นอนว่าคุณภาพก็ไม่ดีอย่างเงี้ยกลิ่นเนยก็จะไม่หอมมันก็จะไม่อร่อย แต่ว่าร้านเมื่อกี้ถือว่าผ่านเนาะ
เอาเลย
ไปต่อกันยังไม่หาข้าวกินไม่ได้เลยตอนนี้น่าจะอิ่มแล้วนะอันนี้คืออะไรต่อแถวอะไรอีกแล้ว
น่าจะเป็นเนื้อนะหนูได้ดูใช่ไหม
เนื้ออะไรอ่ะอุ้ยอันนี้อยากลองอ่ะป้าคนนี้ที่เขาดังๆอ่ะเมื่อวานเราก็ได้กินที่ซื่อหลินนะเนาะเพราะว่าเห็นปกติเวลาคนมารีวิวเขาจะต่อแถวกินร้านป้านี้เยอะมากนะอันนี้คือแบบว่าไม่ค่อยมีคนเอาเลยต้องลองดูมันเหมือนเป็นขนมอะไรไม่รู้ที่เหมือนเป็นแป้งแล้วก็เอาไปคลุก
เรามีงาเนาะ
ไปคลุกถั่วบดแล้วไส้ก็เป็นไส้งาบดอะไรอย่างเงี้ยพอกินแล้วมันกลมกล่อมแล้วเข้าเข้าด้วยกันละมุนมากเลยนะ
เอาซานสือเหรอซานสือ
麻吉六十。
เอาเรียวสือครับ
ได้มาแล้วนะเดี๋ยวลองชิมดูแต่อืม
ดีปะ
ไปแล้วป้าไปแล้วโดนได้สะกิดมาป้าหนี <laughs> ป้าไปไหนแล้วอ๋อนั่นไงรถได้สะกิด <laughs> ป้า <laughs> กลับมาป้าบอกกลับมา
我姐姐早上就给她开。
<laughs> อร่อยอร่อยครับจะบอกว่าอร่อยกว่าซื่อหลินนะมาเก็ตเมื่อวานเลยเมื่อวานกัดต้องต้องเจอไส้
อืม
ถึงจะอร่อยแต่นี่คืออร่อยตั้งแต่คำแรกตรงนี้พนักงานมีคนไทยด้วยพูดภาษาไทยได้ด้วยนะแล้วบอกเป็นของฝากเป็นของฝากจากไต้หวันเลยนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนไปกิน
ป่ะ
ฮอตพอตตรงนู้นกันนะ
โอเคเดี๋ยวรอไฟแดงก่อนอันนี้ไม่ใช่มั้งมันอยู่ชั้นสอง
อันนี้น่ากิน
อ่าโอเค กลิ่นหอมมาเลยนะ ว้าว โอเค เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมครับ สองชั่วโมงจำกัดสองชั่วโมง อันนี้เราเลือกไซส์ที่มันมีวากิวด้วย ราคาต่อหัวอยู่ที่
แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปดนะครับ
บวกบวกนะ ยังไม่รวมแบบ
ยังไม่รวมแวตเนาะ จริงๆมันมีไซส์เริ่มต้นที่ไซส์เท่าไหร่นะ คือเริ่มต้นที่หก
ใช่ ใช่หกเก้าแปดเริ่มต้น อ่ะ แล้วก็จะเป็น step ต่อไปเป็นวากิว เป็นเป็นเนื้อวากิวแปดเก้าแปด แล้วก็จะมาเป็นพรีเมียมละ พรีเมียมเก้าเก้าแปดพอเราเอาเท่านี้พอ คอลลาเจน รู้สั่งก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้สั่ง
ก็คือวิธีวิธีสั่งที่นี่เขาก็จะแบบว่าสแกนแล้วก็จะมีคนมาเสิร์ฟไม่ต้องเดินไปตักนะครับ จะมีแค่น้ำจิ้มกับน้ำเท่านั้นที่เดินไปตักเอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย boneless เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต
<laughs> มีไต้หวันด้วยนะ แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่ง
นี่เอาไม่ใช่มีอะไรนะ บัฟฟาโลไปปะ สับปะรด มีไวน์ด้วย
โอ้ มีมาม่าด้วยนะ
เหมือนเส้นหนึบอ่ะ
เออ
แล้วใส่อะไรดีอ่ะ
ต่อไปลำดับต่อไปคือ ต้องกินคู่กับน้ำจิ้มที่เราต้องปรุงเองนะครับนี่คือ
ซอส ซอสบาร์บีคิวเนาะ
ประเด็นก็คือเราจะต้องปรุงด้วยสัญชาตญาณเท่านั้นนะฮะอร่อยไม่อร่อยก็โทษใครไม่ได้ Häagen-Dazs เนี่ยไม่ใช่มี Häagen-Dazs แค่ตู้เดียวนะ Häagen-Dazs คือมีทั้งรสชาติมีแบบจะกินแบบเชอร์เบตรสผลไม้เปรี้ยวหวานช็อกโกแลตก็มีคือแบบ จัดเต็มมาก แถมนอกจากยี่ห้อ Häagen-Dazs แล้วยังมี Mövenpick อีกนะ คือแบบว่าคือกินให้หมดแล้วกันนะ ให้ทันเวลาภายในสองชั่วโมงอ่ะเออ เยอะมากนะ
อันนี้เป็นน้ำร้อนไงคะน้ำร้อนน้ำเย็น อันนี้ชา
มีชาโอ้ดูชายี่ห้อดีนะเลย
อันนี้ชา
ถ้าเกิดว่าอยากกินข้าวก็มีนะ
ก็ได้
มีข้าวสวย
เป็นกาแฟ
อืม
อืมอันนี้มีเป็นอ่า
มีซุปเหรอ
spicy duck blood อันนี้ต้มเลือดนะ เลือดเป็ด อันนี้ก็เป็น เต้าหู้ผัดเผ็ด
ก็คือถ้าไม่อิ่มก็มากินนี้
สั่งมาเลยหกอย่าง อืม ไม่เหมือนกันทั้งอันนะ
เออ กินกันครับลุยครับก่อนที่จะไปต่อกันนะ ขอตัวก่อนนะครับ โอเค หลังจากนี้นะครับ เรากำลังจะออกจากที่ ximending นะ เพื่อมุ่งหน้าไปหาเพื่อนของเราที่เราอยากจะเจอเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ที่เป็นช่างสักของร้าน Endless เนาะที่เขาจัดงานอยู่ที่ New Taipei City Exhibition Hall นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถจากตรงนี้ไปอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แต่เมื่อกี้นะครับคุณหน่อยก็พาไปแวะ Pop Mart สาขา ximending แล้วก็ได้มานี่ เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ถูกไหน จะบอกว่า Pop Mart ที่นี่มีของเยอะมากๆ แล้วมีทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยกันนะ ตัวนี้ทริปนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการที่จะมาหาเขามาเยี่ยมชมเขาด้วยเขาสามารถเชิญถึงเมืองไทยเนาะก็ไปหาเขาสักหน่อยแล้วกันเนาะถึงจะไกลก็ไม่เป็นไรลองไปดูนะ โอเค
มาแล้วไม่รู้ไปไหน
มาแล้วใช่ไหม อะไรนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราอะมาแล้วไม่รู้เราไปไหนก็เลยต้องไปกับเขาก่อน
ด้วยความที่เรามาไทเปในครั้งนี้เราก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วอะคือ ไปมาหมดแล้วแล้วกันคือในไทเปเรียกว่าที่เป็น tourist spot ที่คนไทยอยากจะมาเที่ยวหรือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ไปมาหมดแล้วเดี๋ยวเรา ไปในไปแบบอื่นบ้างอะไรบ้างแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ่ายเก็บบรรยากาศไปให้ดูนะครับว่าในงานจะเป็นยังไงบ้างนะแล้วเราก็จะได้ติดรอยสักกลับบ้านสักหนึ่งแผลดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ให้ไหมหนึ่งสักหนึ่งแผล ลองดู
出来给他一个尖叫声！手伸出，谢谢，谢谢。